รีวิวการมาสมัครเรียนที่วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี จากวงเวียนทางลอดเพชรรัตน์ถึงเซเว่นวัดเขาบันไดอิฐอีก 1,800 เมตร ไปกันต่อ ถึงทางขึ้นวัดเขาบันไดอิฐอีก 1,700 เมตร ไปกันต่อนมัสการหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ อีก 1,700 เมตร ไปกันต่อ ถึงซุ้มประตูทางเข้าวิทยาลัยอีก 1,200 เมตร ไปกันต่อ ถึงทางเข้าวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีอีก 230 เมตร ถึงห้องทะเบียนไปกันต่อ ทะเบียนวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีเดี๋ยวเราจะไปขอใบสมัครที่เจ้าหน้าที่กันเลยนะครับ กรอกรายละเอียดที่งานทะเบียนกันเลยครับสำหรับหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นเราก็จะกรอกใบนี้ครับสำหรับหลักฐานก็เราก็เตรียมแค่สำเนาบัตรประชาชนแล้วก็รูปถ่าย1 นิ้ว 2 ใบนะครับ สำหรับหลักสูตรปวชนะครับเราก็จะกรอกกันที่ใบนี้ครับสำหรับหลักฐานก็จะมีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนทั้งของตัวเองและของผู้ปกครอง แล้วก็เตรียมใบรอบอหรือระเบียนสะสมของที่โรงเรียนเก่ามาด้วยนะครับ เมื่อเรากรอกใบสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะนำใบสมัครมายื่นชำระเงินที่ห้องการเงินครับสำหรับหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น เราก็จะจ่ายค่าสมัครเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นครับแล้วก็จะต้องจ่ายค่าเรียนอีกชั่วโมงละ1 บาทเบ็ดเสร็จก็คือจะต้องจ่าย 90 บาทแค่นั้นครับสำหรับหลักสูตรปวชนะครับเราก็จะจ่ายเพียงแค่ 850 บาทเท่านั้นครับ